สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Play to Earn Thailand นะครับ กับผม ChaySenberg นะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตเกม Farming Tales กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ มันเหมือนมันจะ พุ่งเร็วไปหน่อยนะครับ ในเรื่องของราคาอะไรต่างๆเนี่ยก็ ใครที่ต้องการจะเข้ามานะครับ ก็ดูเชิงกันสักนิดนึงแล้วกันนะครับวันนี้ผมก็ ไม่อยากจะให้ ใครแบบกลัวตกรถนะครับ แล้วก็เข้าไปโดยที่ มูลค่าของ แต่ละอย่างเนี่ยมัน สูงเกินไปนะครับเนี่ยผมพาไปดูตัวนี้นะครับ ตัวราคาไก่วันนี้ คือมันขึ้นไปตัวละหมื่นกว่าครับตีว่าเกือบ 12,000แล้วตอนนี้ซึ่ง ผมว่ามันน่าจะเกินความเป็นจริงไปนิดนึงนะ แต่ว่าถามว่าเกมน่าเล่นไหมนะ มันก็น่าเล่นนะ มันก็ตาม อะไรล่ะเขาเรียกตามความนิยมค่านิยมที่คนเข้ามาแล้วมันสร้างรายได้ก็ปั่นกระแสให้ราคามันสูงขึ้นนะครับ ก็ เราไปดูพวกสัตว์ตัวอื่นนะผมยังไม่ได้ดูเลยนะเมื่อกี้ผม search เป็นแม่ไก่เลยนะครับเนี่ยในขณะที่สัตว์ตัวอื่นนะครับ ที่ยังไม่เปิดให้เล่นเนี่ยมันก็ราคาอยู่ประมาณนี้นะครับ เพราะนั้นก็ใครจะเข้ามาช่วงนี้อาจจะพิจารณาสักนิดนึงนะครับ ในเรื่องของ ความเสี่ยงนะครับ ว่าคุณเข้ามาซื้อไก่เข้ามาเนี่ย แล้วมัน <coughs> ลงทุนสูงขนาดนี้นะครับ ก็ในเรื่องของระยะการคืนทุนก็อาจจะช้านิดนึงนะครับ ก็รอ beta เปิดก็ได้นะครับ ใครที่ตกรถในรอบแรกนะครับ ในช่วงของอัลฟานะครับ โอเคนะครับ ก็แนะนำเพิ่มเติมทีหนึ่งในเรื่องของการเล่นเกมแล้วกันนะครับ เผื่อใครศึกษาไว้พลางๆนะครับ ก็เกมนี้เราแค่ซื้อของไว้ใน Account ของเรานะครับ พอซื้อของปุ๊บเนี่ยแล้วเราล็อกอินในเกมมาแบบนี้นะครับ ทุกอย่างก็จะ run เลย <coughs> นะครับ ถ้าเกิดว่าตัวไหนที่ มัน สามารถเก็บผลผลิตได้ทุก 1 ชั่วโมง เราก็แค่เข้ามากดทุก 1 ชั่วโมงนะครับ ตัวไหนที่เก็บผลผลิตได้ทุก 3 ชั่วโมงนะครับ มันก็ เช่น garden เนี่ยมันก็เก็บผลผลิตได้ทุก 3 ชั่วโมงนะครับ เราก็ค่อยมากดนะครับเหมือนแบบเนี้ยผม มีไก่อยู่ 4 ตัวนะครับ มันจะโชว์ว่าเรามีไข่อยู่ตอนนี้4แล้วก็ถ้าเป็น reward เนี้ยก็จะเป็น 20 เซตนะครับ เราให้เรามากดตรง harvest นี้ก่อนนะครับเนี่ยกดปุ๊บ พอกดตรง harvest นะครับ มันก็จะไปโชว์ตรงนี้เลยนะครับ เหรียญที่อยู่ข้างในเกมนะครับ ถ้าเราจะเอาออกไปเพื่อที่จะไปแลกเป็นเหรียญ wax นะครับ เราก็จะ เราทำการเคลมตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมดูนะครับ ตรงนี้คืออยู่ 20 นะครับ เราก็กดเคลมอีกทีหนึ่งตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำ transaction ครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้ที่ใช้ CPU ก็คือตรงนี้แหละครับ CPU ใน wax Wallet ของเราเนี่ย ถ้าเราเต็มร้อยอยู่เปอร์เซ็นต์เต็มร้อยเนี่ย มันกดไม่ได้นะครับเราก็กด approve นะครับ อีกทีหนึ่ง เนี่ยเคลมเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เหรียญจากในเกมตรงนี้มันก็จะเด้งขึ้นไปอยู่ด้านบน ซึ่งอยู่ด้านบนมันไปไหนนะครับ ตัวนี้ก็จะไปอยู่ใน wallet ของเราเลยนะครับ ซึ่งมันจะสะท้อนนะครับ ในเกมด้วยแล้วก็ใน wallet ของเราด้วยนะครับ ถ้าผมเข้าไปใน wallet ของผมนะ แล้วก็เคย add เหรียญไว้นะครับ มันก็จะโชว์ในนี้เลยนะครับ วิดีโอ add เหรียญตรงนี้ผมทำคลิปวิดีโอไว้ให้ดูแล้วนะครับ ลองไปย้อนดูนะครับเนี่ยเห็นไหมมีอยู่ 640นะแล้วเมื่อกี้เนี่ยราคามันพุ่งขึ้นไป แล้วมันจะโชว์ตรงนี้ด้วยนะครับ มันจะโชว์ตรงในกราฟนี้ด้วยนะครับ นี่ราคาพุ่งขึ้นไปกับ 0.8 เลยนะครับ 0.8 เหรียญ0 1 sest ต่อ 0.8 wax นะครับ ซึ่งมันก็ค่อนข้างสูงนะ ก็ผมถือโอกาสคลิปนี้ ขายให้ดูเลยแล้วกันนะครับเนี่ยเมื่อกี้เพิ่งกดมาก็จะได้นี่ประมาณวันกว่าๆนะครับวันครึ่งแหละนะครับ ได้มาอยู่ประมาณนี้ นะถ้าผมขายปุ๊บเนี่ย วิธีขายนะครับ ก็ถ้าเราจะเอาตอนนี้เลยคือไม่ต้องรอนะครับ เราให้เลือกราคาด้านบนที่เป็นสีเขียวนะครับ ตรงนี้ ราคาบนสุดดู volume ของเขาด้วยว่าเขามีอยู่เท่าไหร่นะครับ แล้วเราจะขายเท่าไหร่ ถ้ามันเพียงพอเราก็สามารถขายราคานี้ได้ นะครับ วิธีการเราไม่ต้องพิมพ์ก็ได้นะครับแค่เราคลิกเนี่ยราคาก็จะมาแล้วเห็นไหมครับ มาทั้ง volume ด้วยนะ เนี่ยคลิกปุ๊บเนี่ยราคาก็จะมา ส่วนถ้าเราจะเปลี่ยนเป็น volume ของเราใช่ไหมเราก็คลิกที่ ตรงนี้นะ นะเห็นไหม เนี่ยคือราคาอยู่ประมาณนี้ สมมุติถ้าเกิดใครบอกว่าราคานี้เดี๋ยวมันน่าจะขึ้นไปอีกนะ มันน่าจะขึ้นไปนู่นนะครับ ก็เราสามารถตั้ง limit ได้อ่ะเราเห็นเพื่อนๆเขาวางขายกันอยู่ด้านบนเห็นไหมครับ ด้านบนเนี่ย เขาวางขายกันอยู่ 0.649 499 0.65 อย่างเงี้ยเราอยากขายได้ 0.65 เราก็กดเลยครับปุ๊บ 0.65 ก็จะมาตรงนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็น volume ของเรานะครับ ถ้ามันไปถึงราคานี้ผมก็จะได้ประมาณนี้ใช่ไหม แต่ผมไม่อยากให้วิดีโอมันนานอย่างนี้แล้วกันเดี๋ยวผมวาง limit นะครับ ถ้ามันถึง ผมเดี๋ยวตัดวิดีโอไปตรงนั้นเลยแล้วกันนะครับ ผมไม่อยากขายราคานี้ 6.1 อ่ะมันถูกไป เพราะว่าดูว่าราคามันกำลังขึ้นอยู่นะครับ ตอนนี้อาจจะมีย่อบ้างอะไรบ้างในกราฟ 4 ชั่วโมงนะไปดูกราฟ 1 ชั่วโมงนี้นะครับ เห็นไหมมันย่ออยู่นะ ซึ่ง ถ้าเป็นตามกราฟแล้วนะครับ ก็อาจจะมีย่อบ้างนะครับ แล้วก็ขึ้นไปอีกเนี่ย ผมเนี่ยจะวางขายที่ตรงนี้นะครับ 0.68 นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมก็นั่งรอแหละ แต่ว่าไม่ให้คุณรอกับผมแล้วกัน เดี๋ยวผมตัดคลิปให้ดู ผมก็วางกดตรงนี้เลย เราจะมาพิมพ์เองก็ได้นะครับนี่ 68 เราดูตรงนี้ 6845 6 8 4 5 โอเคนะครับ ผมวางราคานี้นะ แล้วก็เลือกตรงนี้มา ถ้ามันขึ้นไปถึงผมก็จะได้ประมาณ 440 wax นะครับ หรือประมาณ 4,400 บาท ก็ลองดู เดี๋ยวลองกดดู กดปุ๊บนะครับ อันนี้เป็นการตั้ง limit นะ เราจะไม่ได้เลยนะครับ กด approve นะครับ แล้วออเดอร์ของเราจะมาอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้ามันขึ้นไปถึง นี่คือราคาของเรา ถ้ามันขึ้นไปถึงนะครับ เราก็จะได้ wax มาเท่านี้นะครับ พอจะเข้าใจนะครับ แล้วก็ เราอาจจะดูประวัติก็ได้นะครับ ย้อนหลังว่าเราเคยทำธุรกรรมอะไรไปนะครับ ผมเข้าเล่นเกมนี้วันนี้วันเป็นวันที่3นะดูที่ Order History นะครับ ผมขายครั้งแรกไปที่ราคา 0.25 ข้างล่างเนี่ย นี่มาขายแถวๆนี้นะครับ ขายแถวๆนี้ ตอนเมื่อวานนะครับ ผมก็ขายไปตรงนี้ แล้วก็ มันก็ขึ้นไปโดนนะครับ ตอนนั้นผมได้มา 2 วันเต็มเลยนะครับ 2 วันเต็มได้มา1,000 เหรียญก็ได้เงินมาประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับ นี่คือเราดูย้อนหลังได้ นะครับ โอเค ก็เดี๋ยว ไปรอตอนที่มันถึงเลยนะ ถ้ามันไม่ถึงคลิปนี้ก็จะไม่จบนะครับ ถ้ามันไม่ถึง <laughs> เดี๋ยวผมมาเปลี่ยนนะครับ อาจจะขายเป็นราคาปัจจุบันและราคาด้านล่างก็ได้นะครับ โอเคครับ โอเคนะครับ ก็เป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนะครับ เมื่อกี้ก็ ราคามันดีขึ้นไป 2 รอบนะ 2 รอบอ๋อผมได้ยังไม่ refresh รอบแรกผมได้มา 180 wax นะครับ เนี่ยเราไปดูที่order history ได้นะครับ มันจะดีดขึ้นไป 2 รอบนะครับ ก็คือเนี่ยรอบนี้ได้มา260 เหรียญเนาะแล้วก็ได้มา 180 wax นะครับ อีกรอบหนึ่งก็ที่เหลือทั้งหมดนะครับ นี่ราคาก็ยังพยายามขึ้นอยู่นะครับ ก็นี่คือเทคนิคในการตั้ง limit นะครับ คือเราดูว่าเอ้ยราคามันจะขึ้นไหมเราก็ตั้งไม่ต้องไกลมากนะครับ ก็อยู่แถวๆประมาณ นี้นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครต้องการที่จะเล่นแบบนี้ก็มาเพิ่ม กำไรให้เราอีกเท่าตัว ไม่ใช่เท่าตัวดิก็อีกนิดนึงนะครับแทนที่เราจะขายราคา market เลยอย่างเงี้ยบางคนก็มากดที่ราคา market นะครับ แล้วกดขายเลย แต่ราคา market เนี่ยก็คือมันจะสวิงนิดนึงบางทีกดปุ๊บ เราจะไม่ได้ราคานี้นะครับ ก็เขาจะให้ราคาเนี้ย ถ้าทันมันก็จะได้ราคาดีที่สุดก็คือราคา market นะครับ โอเคนะครับ ก็คิดว่าพอจะเข้าใจนะครับในเรื่องของการตั้ง limit นะอันนี้คือวันครึ่งนะครับ ผมก็ได้มาประมาณ 400 ครับนะครับ430 443 wax นะครับ เราไปดู โอ้นั่น wax 10 บาทด้วยก็ 4,400 ครับ ตรงๆเลย 4,400 บาท นะครับ โอเคนะครับ ก็ ลองดูถ้าใครที่เข้าไว้แล้วนะครับ แต่ถ้าใครยังไม่เข้านะครับตัวนี้เนี่ย รอก่อนแล้วกันนะครับรอ beta หรือไม่ก็รอราคามันลงนิดนึงนะครับโอ้ยนี่ลงมาแล้วเนี่ย ระหว่างที่รอลงมา200แต่มันก็ยังสูงอยู่นะครับยังสูงอยู่แต่ถามว่ากับรายได้ที่ได้มาเนี่ยมันก็ระยะคืนทุนมันก็ได้อยู่นะไปลองคิดดูนะครับคลิปก่อนเนี่ยผมเคยทำไว้แล้วนะครับ แล้วก็แก้ไขนิดนึงในเรื่องของการลงทุนนะครับเราลงทุนเนี่ยเราซื้อแค่ตัวบ้านทองเนาะ บ้านทองตัวนี้เพื่อเข้าเกมได้นะครับกับตัวไก่เนี่ย กับแค่บ้านทองกับไก่เนี่ยเราก็สามารถที่จะเล่นเกมได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องซื้อคอกไก่นะครับคอกไก่ไว้ใช้ตอนเบต้าเปิด ซึ่งก็ควรจะมีเนาะ ควรจะมีไว้ถ้าคุณจะคิดว่าจะเล่นเกมนี้ยาวนะครับเพื่อไปถึงเบต้านะครับใครที่ซื้อไปแล้วก็ไม่ต้องเสียใจนะครับว่าเอ้ยลงทุนไปเยอะนะผมก็ซื้อนะผมก็ซื้อ เอาไปดูผมซื้ออะไรบ้างดูอันนี้ก็ได้นะครับว่าผมซื้ออะไรไปบ้างเนี่ย ผมก็จะมี อันนี้อะไรไซโลมีไซโลมีบ้านเนี่ยคืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ซื้อไว้ก่อนนะครับคอกเป็ดนะครับคอกห่านแล้วก็ water tank นะครับ ส่วน ไก่ผมมี4ตัวก็มีเป็น common หมดเลยนะครับแล้วก็มีบ้านไก่มีซื้อพวก booster ไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวค่อยมาคุยกันทีหลังเรื่อง booster นะครับแล้วก็ตัวคอกไก่เห็นไหมผมซื้อไว้ตั้งสองคอกเนี่ย นะครับ แต่มันไม่ได้ใช้ <laughs> ที่ใช้ก็คือตัวนี้จะได้12เหรียญต่อ3ชั่วโมงนะครับส่วนไก่นี่คือ5เหรียญต่อชั่วโมงที่สร้างรายได้คือมีคิดตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะซื้อให้สร้างรายได้ก็มีแค่ ต่ำสุดเลยนะไก่1ตัวกับตัวบ้านสีทองตัวนี้นะครับเรียกบ้านสีทองนะไม่เรียกชื่อมาแล้ว นะครับแค่นั้นเองนะถ้าต้นทุนตอนนี้คือไก่1,000ใช่ไหม แล้วตัวบ้านทอง180ก็อยู่ประมาณ10,000กว่าบาท 12,000ครับ 12,000ก็สามารถเล่นเกมนี้ได้นะครับก็โอเคนะครับลองดูนะครับก็ไม่ได้ชักชวนหรือแนะนำแต่ว่าใครที่ตัดสินใจจะเล่นนะครับก็ประมาณนี้ผมคิดให้ดู ขายเหรียญให้ดูนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากที่ติดตามก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับวันนี้ แก้ไขในเรื่องของเสียงแล้วนะครับน่าจะดีขึ้นในเรื่องของน้อยที่มันเกิดขึ้นในคลิปนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ